เอาละครับทุกคนวันนี้ครับเรานะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับชมเป็นอย่างดีเลยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นกันเลยแต่แป๊บนึง ขอ มาจอติมาจอแป๊บนึงไปชมกันเลยครับในคลิปหนึ่งครับจะเล่นไปด้วย นะครับเกม Friday Night Funkin' นั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ไอ้ girlfriend หน้ามึงจะเฮกูวันนี้เลย เอ้ย เตือนก่อนนะครับว่าคลิปนี้ครับมีเนื้อหาที่หยาบคายครับควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ ไม่รู้ เอามุกมาจากใคร ตึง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  hard เลย โหมด hardcore ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงที่ดังหน่อยนะครับ จุดจุด จุด ปวดดีเดี๋ยวป๊อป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 ติ๊กตึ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 กมึงกูบ้าดีนะสัก ลงครับลงครับช่วยผมหน่อย อ๋อเดี๋ยวเราขอไปเล่นไฟในเอฟ ไฟ Friday Night Funkin' ครับที่เป็น mod ขอเจ้า ฮักกี้วักกี้หรือว่าในเกม Poppy Playtime ได้ดีวุฒ ตีทำไมวะ นี่นะครับเจ้าฮักกี้นะครับหน้าเหมือนแบบ กิ้งก่าอีกัวน่ามาก ทำไมหน้าเหมือนกิ้งก่าอีกัวน่า เวลาเล่นป๊อปปี้ เดี๋ยวเราจะไปเล่นคลิป2ครับก็คืออันนี้แล้วก็ต่อด้วยเจ้าอากออิด อากออิด อากอติด อากอติด เกมนี้เป็นปัญหาเลยครับ ไฟเตอร์ ฟรีโหมด อันตราย อันตรายไม่อยากดูเลยอ้าว นั่นไง มองไปก็นอกก็เห็นสิ่งที่ปลอดภัย จริงเสียจริงเลยครับ แล้วมึงเปิดเพลงเพื่ออะไรวะแล้วทำไมไม่ให้ฮักกี้ร้องวะ ฮักกี้คอมึงจะหักไหมสัตว์ เริ่ม นี่ไง โอ้ย โอ้โหนั่นไง พังตลอด What the fuck โอ้ย โอ้โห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 มีแต้มรถด้วย โอ้ ใช้ตัวช่วยครับ มาเดี๋ยวผมจะถือเอง นะก็ มาดูกันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปรับชมกันเลยครับ ไอ้เจ๊ เอ้าผมกดบอทเพลย์แล้วไม่ใช่เหรอ เอาไปว่าเป็นความผิดพลาดนะครับผมเองนะ เดี๋ยวก็ ไปตั้งเลยดีกว่านะ ใช้อาศัย นะ นั่งฟังมันอยู่เลย หากีวักกีหาวักกี้บัดเดบัด ฮ่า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  เก่งไหม แก้แปลงร่าง มาไปเลย จังหวะนี้ครับ เรียบ กดเพลย์ ช่วยกัน ช่วยกันไป เราไม่ต้องไปสนนะครับอันนี้ SI ของผม นี่เล่นแบบอัตโนมัติ โอ๊ย เมื่อกี้สังเกตเห็นไหม ไอ้บอยปักโซ่จะสู้สัดโอ้โห ไปด้านไหนดิ ปากมึงฉีกแล้วไม่ สาดมึงเกือบเลย อ้าว ทำไมเพลงมาวะ เดี๋ยวจะโดนท้ากูไหมเนี่ยสัตว์ ว่าแล้วว่าหลบอะไร แต่ครั้งนี้ครับผมนะครับจะลองไปเล่นนะครับเกม ครับ ผมครับก็จะไปเล่นต่อกันเลยนะ ไปเล่นของกดไอโกอิดอะโกดอะโกติดนะครับ ไม่รู้ชื่อมันคืออะไร ยังไงผมก็เรียกมันว่าอะโกอิด เติมนะครับซึ่งถ้าใครอยาก ไป นะครับก็เลย จึ๊กจึ๊ก เลขหนึ่ง
เล่นได้นานยัง
ยังครับเลขหนึ่ง จบเลขหนึ่ง
พอเล่นเสร็จแล้วอย่าลืมมาทำที่สระนะ
จำเลย ครับคุณตา แคปเราครับก็จะไปเดี๋ยวใครปรับ33อีกแล้วเอ่ย45อยู่บนเดิม ถึงแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมเลยนะครับอีขี้หมา อีบ้าตู ไอ้ อีโอ ก็กดไปเลย ถึงจะมาอีทัน ใช้ไม่เป็นฟิตพี่เอาก่อนเหรอมึงถึงจะไปเรียนกับฟิตเอาแล้วใช้พี่ที่เก่งกาจขึ้นเนี่ยฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ สัก โอ้โห โอ๊ยไปเร็ว มาผมจะสู้กับมันดิไอ้สัส จังหวะนี้ใช้บอทตีชื่อ อ่าฮะ โอ๊ย ไปเล่น easy บ้างดีกว่านะครับ ยากเกินไป ไปเล่น easy ดูนะ ขนาดน้องผู้ยังเปียกนี่ easy มันจะช้าเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ย ชุดมันกันได้แล้วเนี่ยชุดมันกัน โอ้โหโอ้โหแบบนี้เขายังชุดอะไรนะ อ้าว มึงทำกูล้มกูได้ไงวะ ไม่เล่นแล้ววัดนี้เนี่ยผมจะไปเล่นนะก็ติด เลือกกูอีก กันนะครับ กูอีกได้อยู่ไหน อีกูติดนายมึงอยู่ไหนเดี๋ยวผมขอไปเรียกเพื่อนชวนเพื่อนเข้ามาก่อนนะครับ ไอ้แก